สนับสนุนโดย Lenovo Banana IT IT Easy for you เรื่อง IT ง่ายๆสำหรับคุณ
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคน ในช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะมีข่าวลือของเรือธงรุ่นใหม่ของ Huawei อย่าง Huawei Mate 9 ออกมาเรื่อยๆ แสดงให้เห็นว่าใกล้จะถึงเวลาเปิดตัวกันสักที ซึ่งจากรายงานที่ผ่านมาได้เผยว่า Huawei Mate 9 ครับ จะมาพร้อมกับแรมขนาด 6 GB และกล้องหลังคู่ที่ใช้เลนส์กล้องของเลกาเหมือนกับ Huawei P9 แต่มีความละเอียดสูงถึง 20 ล้านพิกเซล และล่าสุดได้มีรายงานเพิ่มเข้ามาว่า Huawei Mate 9 จะมากับฟีเจอร์สแกนม่านตาเหมือนกับ Samsung Galaxy Note 7 อีกต่างหาก โดยรายละเอียดสเปคอื่นๆที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ครับ Huawei Mate 9 จะใช้ชิปประมวลผล Kirin 960 แรม 6 GB และพื้นที่จัดเก็บข้อมูลภายใน 256 GB มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 7.0 ซึ่งเป็นสเปครุ่นท็อป โดยในประเทศจีนจะมี Huawei Watch ให้ด้วย และจะมีราคาอยู่ที่ 7,388 หยวน หรือว่าประมาณ 38,500 บาท แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปที่ไม่มี Huawei Watch เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 24,500 บาท ถ้าหากมากับสเปคนี้จริงถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าจับตามองที่สุดในช่วงท้ายปี ซึ่งรายละเอียดสเปคตัวเต็มจะเป็นอย่างไรนั้นครับ รอชมได้ในวันเปิดตัว ซึ่งมีรายงานว่าจะเปิดตัวในวันที่ 8 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ก็เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจหลายรูปแบบครับ และถ้าเปิดตัวจริงก็คงเป็นอีกหนึ่งตัวที่ต้องจับตา อย่าลืมกด Subscribe SPECPHONE TV ใน YouTube กันเยอะๆเพื่อติดตามข่าวสารดีๆอย่างนี้ครับ สวัสดีครับ